สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เดอะค็อปกระตุ้นให้ทีมคว้าแข้ง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หลังปลื้มสุดๆกับฟอร์มในยูโร แฟนๆของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลจำนวนหนึ่งเข้ามาทวิตเตอร์เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับยูริเตลมองหลังจากที่เป้าหมายของหงแดงตามรายงานข่าวช่วยให้เบลเยียมประเดิมสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยชัยชนะเมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ทีมของโรเบโต มาร์ติเนสเป็นฝ่ายเอาชนะรัสเซีย สามศูนย์ ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและไม่ต้องสงสัยเลยว่าไฮไลท์ของเกมคือการที่โรเมลู ลูกากูกองหน้าจากอินเตอร์มิลานส่งข้อความให้กำลังใจเพื่อนร่วมสโมสรอย่างคริสเตียน อีริกเซนที่เกิดเหตุการณ์วูบคาสนามไปก่อนหน้าเกมของพวกเขา เบลเยียมเริ่มต้นได้ดีในขณะที่พวกเขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมหลายคนจึงยกให้เบลเยียมเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้ และหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างความประทับใจได้มากที่สุดในค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือยูริเตเลมอง แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้โดดเด่นมากตรงกลางสนาม เขาเป็นตัวกำหนดเกมที่จ่ายบอลได้แม่นยำกว่าใครที่ไม่ได้อยู่ใน black three ของทีม จากสถิติของ WhoScored เขาจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมสำเร็จ เจ็ดสิบแปด ครั้ง และสำหรับกองเชียร์ลิเวอร์พูลจำนวนมาก การเล่นของเขาเป็นสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำว่าทำไมทีมของเจอร์เก้นคล็อปจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อลากเขามาที่แอนฟิลด์ให้ได้ในซัมเมอร์นี้ กัลโช่เมกาโต้รายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าดาวเตะของเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ แต่รายงานล่าสุดชี้ว่าค่าตัวของเขาไม่ใช่ถูกๆแน่นอน ว่ากันว่าเลสเตอร์ต้องการ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของตีละมอง แต่หลังจากการโชว์ฟอร์มของเขาในเกมรัสเซียแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากก็รู้สึกอย่างชัดเจนว่าเขาจะเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมหลังการจากไปของไวนัลดุม และนี่คือสิ่งที่สาวกหงแดงคุยกัน ติละมองคือผู้เล่นของเรา แค่อยากจะบอกว่าติละมองเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบสำหรับคล็อป หากมีความถูกต้องในข่าวลือลิเวอร์พูลและยูริติละมองโปรดทำให้มันเกิดขึ้นเขาเป็นผู้เล่นที่ดี ยูริติละมองเป็นคนพิเศษที่ควบคุมเกมนี้ตัวแทนของจีนี่ที่สมบูรณ์แบบ ฉันอยากได้ตัวเขามากๆฉันรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกแต่เขานั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ถ้าหากมีโอกาสเราจำเป็นจะต้องเอาเขามาที่หงแดงลิเวอร์พูลให้ได้ ติละมองยอดเยี่ยมมากๆแน่นอนว่าจะเป็นตัวแทนจีนี่ที่สมบูรณ์แบบที่ลิเวอร์พูล อาจเป็นความคิดที่ปรารถนาแต่สนุกกับการดูเขาสำหรับเบลเยียมในคืนนี้ มีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้เตรียมจะเปิดศึกนอกสนามกับลิเวอร์พูลและเชลซีในการแย่งคว้าตัวแพทสันดาก้าหัวหอกจากเรดบูลซาบวกมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แพทสันดาก้ากองหน้าวัย ยี่สิบสอง ทำไป หกสิบแปด ประตูกับอีก ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัดในลีกออสเตรีย รวมถึง สามสิบสี่ ประตูจาก สี่สิบสอง นัดในทุกรายการเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ว่ากันว่าลิเวอร์พูลและเชลซีต่างให้ความสนใจในตัวแข้งแซมเบียรายนี้แม้จะเหลือสัญญากับเรดบูลซาบวกอีก สาม ปีก็ตาม ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ระบุว่าเลสเตอร์กลายเป็นสโมสรล่าสุดที่แสดงความสนใจแย่งลายเซ็นดาก้าหลังพวกเขากำลังมองหาตัวแทนของเจมี่วาร์ดี้เพื่อใช้งานในระยะยาว และงานยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าเลสเตอร์อยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งในการเซ็นสัญญาคว้าดาก้ามากกว่าลิเวอร์พูลและเชลซี เนื่องจากพวกเขาสามารถเสนอเส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ได้เร็วกว่า ทิโมธี คาสตันเย่ฟูลแบ็กจากเลสเตอร์ซิตี้ได้รับบาดเจ็บที่เบ้าตาขวาจากการปะทะกับดาเลอร์คูซาเยฟนักเตะรัสเซียในเกมยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่ม นัดที่เบลเยียมชนะรัสเซีย สามศูนย์ และจากการปะทะกันในจังหวะนี้ทำให้คาสตันเย่เล่นต่อไม่ไหวถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด สถานการณ์ล่าสุดโรเบโต มาร์ติเนสยืนยันว่าทิโมธี คาสตันเย่จะต้องรับการรักษาทันที เพราะนักเตะมีบาดแผลถึง สอง จุด นั่นทำให้คาสตันเย่จะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมที่เหลือของศึกยูโร สองพันยี่สิบ อย่างน่าเสียดาย แดนนี่วอร์ดผู้รักษาประตูเลสเตอร์ได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่สองหลังจากลงเล่นนัดประเดิมสนามให้กับทีมชาติเวลส์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของกลุ่ม เอ โดยเกมจบลงที่ทีมมังกรแดงเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป หนึ่งหนึ่ง โดยเกมนี้วอร์ดโชว์จังหวะซูเปอร์เซฟให้กับทีมหลายครั้งด้วยกัน